สบายดีปะลุงพบพ้อกับช่องน้องช่องบ่าวมิตรปะลุง วันนี้มาเบิ่งบ่าวมิตรเตะบานปะลุง บ่าวมิตรกำลังลงเดินอยู่ อื้อบ่าวมิตรนี่เกือบสีทะเลนี่ปะลุง เนี่ยคนนี้บ่าวมิตรปะลุง ปะลุง อยู่เดินหญ้าเทียมปะลุงอยู่ในเมืองนี่แหละปะลุง อยู่ในปากซองนี่แหละ เตะบานกลางสายฝนปะลุงฝนหยิบตอนนี้กะ ปะลุง โอ้บ่าวมิตรอยู่ทางผู้ปะลุง ข้างหนึ่งแก้เสื้อข้างหนึ่งบ่แก้ปะลุงนี่ พักหนาวจนสั่นน่ะปะลุง เขาเจ้ายังแก้เสื้อเสย ข้างนี้เป็นทีมบ่าวมิตรปะลุง บ่าวมิตรนี่เกิบสีทะเลปะลุงเอ้ย ถ้าลุ้นว่าบ่าวมิตรสิได้จักลูกปะลุง โอ้ยสีสั่นๆปะลุงเอ้ยกล้องกะเพราะว่าคนก็สั่นหนาวแรง บ่มีหมู่กิน เฮาก็ย้านบักบานคือกัน โอ้ เจ็บ มาลุ้นนำกัน ว่าสิได้จักลูก บ่าวมิตรปะลุง
โอ้ยสั่น
เฮาน่ะสั่นแด่วๆอยู่ โอ้ยเกือบ
อยู่ไกลโพด
บ่เห็นไผ โอ้ยสั่น <laughs> กล้องก็จนสั่นนำ บ่าวมิตรนี่เกิบสีทะเลปะลุงเอ้ย ขึ้นไปเลย เตะนะแม่ <laughs> สรุปมาเสียหรือมาถ่ายคลิป <laughs> เสียงดังก็ขอโทษเด้อป้าลุง
สอนเขาไปนะแม่
อืม
เอาคือบ่เอาหนังมา
จากปกติเขาจะเอาน้ำมาให้ได้
หรือเขายังบ่ตื่นเนาะ
<laughs> บ่าวมิตรอยู่หน้าโกนพู้นปะลุง เกิบสีทะเล สีฟ้าน่ะเด้อปะลุง มื้อนี้มาเป็นกองเชียร์บ่าวมิตร
เที่ยวบ้านให้เขาซื่อๆ หัวตัวเองมันจะไปนะพี่
<laughs> อืมบ่าวมิตรจับบ้านแล้วปะลุง โอ้ โอ้ <laughs> บ่ผ่าน อืม
ไปเตะบ้านไอ้หนุ่ม
กล้วยหั้นเด้ กล้วยน้องเอ้ยก้อยหั้นเด้
เออ
โอ้ยพลาด <laughs> บ้าน อืม บ่าวมิตรปะลุง บ่าวมิตรเป็นคนจับบ้าน เอ้า โอ้ย <laughs> เริ่มเสียงดังขึ้นเสียงดังขึ้นแล้วเด้อบัดนี้ได้ กองเชียร์ก็ต้องมีเสียงเนาะ <laughs>
บ่พากันเตะบ้านจังซี่พากันเตะบ้าน
โอ้ เกือบเข้า
เสียสมาธิ
บ่าวเม็ดอยู่ข้างพู้น <laughs> มันมืดเนาะฝนตก มันก็อยากพลาดนี่ มันเป็นดินอันนี้ เป็นหญ้าเทียม โอ้บ่าวมิตรปะลุง เอ้าเคลียร์บ้านนั่นแหละ <laughs> เออ <laughs> เตะอัดกันนะ อืม <laughs>
ยิงเลยนะ
หือ อุ๊บบ่าวมิตรอยู่หน้าโกนพู้นปะลุง มื้อนี้น้องออนมาเป็นตากล้องให้บ่าวมิตรปะลุงเอ้ย เดินอยู่ในพี่ก็มีปะลุงค่ะ มีสองเดินปะลุงเอ้ย แต่ว่าเดินในนี่สิมุงหลังคา เดินนอกสิบ่ได้มุงปะลุงเอ้ย บ่าวมิตรเตะเดินนอก นี่ เจ้าของช่องก็อยู่พู้นปะลุงเอ้ย เกิบสีฟ้าพู้นแหละ เจ้าของช่องปะลุง เตะบ่เก่งปานใด เพราะเฮิงๆจะได้เตะเทื่อหนึ่ง บ่ได้เตะตลอดปะลุงเอ้ย เกือบเข้า มาเป็นกองเชียร์ปะลุง หากะเตะได้ประมาณเจ็ดนาทีครึ่งนี่แหละ บ่เป็นบ่เป็นตากล้อง อื้อ เกือบเข้า
คือว่าคนตัวเองซ้ำ
<laughs> อืม <laughs> เมื่อยแล้วฉันบ่มีคนเปลี่ยนได้นี่
มาสิเขาเปลี่ยน
<laughs> เฮาเขาเปลี่ยนก็ได้เด้อบ่โอ้โหเข้าอีกแล้วได้ลูกหนึ่งแล้วปะลุงแต่ว่าเขาเจ้าได้ได้ลูกหนึ่งบ่แม่นข้างบ่มิดข้างบ่มิดยังบ่ได้จักลูก
คนก่อนประมาณ
แม่นคนบ่หลายมื้อนี้นะ
ว่าอันกองล้างส่วนน่ะบ่ได้มาจากคน
แม่นผู้เปลี่ยนนี่สงสัยบ่มีอยู่สงสัยสิบ่ได้เปลี่ยนแล้วแหละข้างเขาเจ้าได้ลูกหนึ่งแล้วปะลุงเอ้ยก็บ่เป็นหยังปะลุงแก้มือเพราะว่ายังเวลายังอีกเยอะเต็มชั่วโมงหนึ่งปะลุงเอ้ย
กระด้านก้นบ่ขึ้นซ้ำ
<laughs> เอ้าบ้านออกนอกเซยผู้เจ้าของช่องเพิ่นก็ปะลุงอยู่ข้างทางนั้นมาฮอดนี้ก็สมมาพระควรเนาะปะลุงเราสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวมิตรเด้อปะลุงขอบพระคุณล่วงหน้าสบายดี